หลายๆ คนเคยได้ยินมาว่าครีมแบบนี้ดี มันเป็นของต้องมี เป็นของต้องโดน ของพวกนี้บางทีมันอาจไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ 6 เครื่องสำอางที่ไม่ควรลงทุนแพงด้วยประการทั้งปวงมีอะไรบ้าง หลายๆ คนเคยได้ยินมาว่าครีมแบบนี้ดี มันเป็นของต้องมี เป็นของต้องโดน แต่ถ้าสมมติว่าเรามาตั้งสติคิดกันดูจริงๆอีกทีอะของพวกนี้บางทีมันอาจไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ เพราะบางครั้งมันก็ไม่ได้มีประโยชน์ตรงปก บางครั้งมันก็แพงเกินความจำเป็น หรือบางครั้งมันก็เป็นแค่การเคลมสวยหรูแต่ก็ไม่ได้ต่างกับการทาครีมเปล่าๆสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยจะมาบอกว่า 6 เครื่องสำอางที่ไม่ควรลงทุนแพงด้วยประการทั้งปวงมีอะไรบ้าง ข้อที่ 1 ก็คือ cleanser หรือว่าโฟมล้างหน้าแพงๆ ข้อนี้ไม่ควรลงทุนด้วยประการทั้งปวง เพราะว่าโฟมล้างหน้าหรือว่า cleanser ต่างๆ มันมีระยะเวลาในการอยู่บนหน้าของเราอ่ะน้อยมากๆ แค่ระยะเวลา 30 วิถึง 1 นาทีเอง เพราะฉะนั้น cleanser หรือว่าโฟมล้างหน้าที่เคลมว่าใส่สารให้ความชุ่มชื้น ใส่ anti aging ใส่ whitening เพื่อให้ผิวเด้งนุ่มฟูหรือว่าเต่งตึงทันทีหลังจากที่ล้างหน้า แล้วบอกเลยว่าอันนี้เป็นไปไม่ได้และถือว่าเป็นการ overclaim แต่ถ้าสมมติจะบอกว่าโฟมล้างหน้าสูตรนี้ช่วยคงความชุ่มชื้นบนผิว ไม่ทำให้น้ำมันบนผิวเสียไป ไม่ทำให้ผิวแห้ง แบบนี้ยังถือว่าเป็นเคลมปกติที่โฟมล้างหน้าทำได้ และเป็นสิ่งที่ควรจะเป็นด้วย ข้อที่2 Skincare ที่ไม่ควรลงทุนด้วยประการทั้งปวงอีกตัวหนึ่งก็คือ anti aging ตามกระแสทั้งหลายยกตัวอย่างเช่น พวกรกแกะรกม้า พิษงู พิษผึ้งหรือว่าสารสกัดจากธรรมชาติที่มันมีแหล่งที่มาที่มันค่อนข้างยาก ไม่ว่าจะเป็นใต้ทะเลลึกหรือว่าบนเขาสูงต่างๆ ตอนฟังแค่ชื่อก็รู้สึกว่าบางตัวมันอันตรายเกินกว่าจะใช้แล้ว เพราะฉะนั้นการใช้พวกแบบนี้มันอาจจะได้โทษมากกว่าประโยชน์ด้วยซ้ำแต่ละขวดก็อาจจะเห็นผลไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นพวกครีมที่เป็น anti aging ตามกระแสพวกนี้หลายๆ คนก็จะบอกว่าใครใช้ดีก็ดีเลย ใครใช้พังก็พังเลย แต่คำถามคือเราควรจะต้องเสี่ยงขนาดนั้นไหม เพราะจริงๆ แล้วมันก็มี anti aging หรือว่า Skincare หลายตัวที่story มันอาจจะดูพื้นๆ หรือว่าบางๆ มากกว่า มันก็อาจจะมีผลมากกว่า anti aging กระแสพวกนี้ ข้อที่3 Skincare ที่ไม่ควรลงทุนตัวต่อมาก็คือกันแดดที่แพงจนเกินไป หลายๆ คนจะคิดว่ากันแดดที่แพงอ่ะจะมาพร้อมกับ packaging ที่สามารถปกป้องครีมกันแดดได้ดี แต่ในความเป็นจริงกันแดดที่แพงก็ไม่ได้แปลว่า packaging มันจะช่วยปกป้องกันแดดที่อยู่ข้างในได้ดีขึ้น แต่สิ่งที่เราควรจะดูมากกว่าก็คือการเคลมของกันแดด ว่ากันแดดตัวนั้นมีการเคลมว่าอะไร มี water resistant ไหม มี SPF ไหม มี PA เป็นยังไง เราควรจะหวังผลกับตรงนั้นมากกว่า เพราะเอาเข้าจริงๆ หลักการทากันแดดก็คือเราเน้นให้ทาทุกวันและทาบ่อยๆ แต่ถ้าสมมติว่ากันแดดที่แพงจนเกินไปจนเราไม่กล้าทาก็เท่ากับว่ามันก็ไม่มีประโยชน์อะไรในการป้องกันผิวจากแสงแดด ตัวที่ไม่ควรลงทุนตัวที่ 4 ก็คือครีมกระชับสัดส่วน รักขอบอกเลยว่าข้อนี้อาจจะเป็น1ใน 6 ข้อที่ไม่ควรลงทุนที่สุดเท่าที่รักพูดในคลิปนี้เลยก็ได้ เพราะว่าการกระชับสัดส่วนนั้นมันจะต้องไปลดไขมันที่อยู่ภายใต้ชั้นผิวหนังของเรา ซึ่งสกินแคร์ที่ใช้สำหรับลดสัดส่วนมันมีนิยามแค่เครื่องสำอาง แล้วเครื่องสำอางมันไม่สามารถซึมผ่านลงเข้าสู่กระแสเลือดไปสลายไขมันได้ เพราะฉะนั้นมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเอาครีมกระชับสัดส่วนเอามาเพื่อลดไขมัน เพื่อให้มีความโค้งความเว้า และขอบอกเลยว่าแบบนี้ทำไม่ได้และถือเป็นการ overclaim ด้วยแต่อย่างหนึ่งที่รักคิดว่าอาจจะเป็นไปได้ก็คือ ครีมพวกนี้อาจจะช่วยลดรอยเซลลูไลท์ที่เกิดขึ้นบนผิวได้ แต่มันก็จะทำได้แค่จางลงเท่านั้น แต่ไม่สามารถทำให้เกิดความผอมหรือการมี shape ขึ้นมาได้ ข้อที่ 5 ก็คือครีมแก้ผิวแตกหรือว่า stretch mark ต้องบอกเลยว่าผิวที่แตกไปแล้วสิ่งที่จะช่วยได้รักษาได้ก็คือเลเซอร์แต่ถ้ามามองในมุมสกินแคร์สิ่งที่ stretch mark พวกนี้ทำได้มันก็คือแค่ทำให้รอยต่างๆดูจางลงแต่ไม่สามารถทำให้หายขาด เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะลงทุนกับครีมพวกนี้แนะนำว่าให้ทาก่อนที่ผิวจะแตกยกตัวอย่างเช่นคนท้อง ถ้าสมมติว่ารู้ตัวว่าตั้งครรภ์ปุ๊บให้เริ่มทาตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นตั้งครรภ์เพราะว่าจะทำให้ผิวมีความยืดหยุ่นได้ดี และเมื่อท้องโตขึ้นเรื่อยๆในไตรมาสหลังๆผิวหนังที่ขยายตัวมากขึ้นนะก็จะไม่ทำให้เกิดผิวแตก ซึ่งอันนั้นจะถือว่าเป็นการรักษาผิวแตกลายได้ดีที่สุดมากกว่ามาใช้ stretch mark ตอนที่ผิวแตกไปแล้ว ตัวสุดท้ายที่ไม่ควรลงทุนก็คือครีมกระชับรูขุมขนเพราะว่าความจริงที่สำคัญก็คือรูขุมขนของคนเรานั้นมันไม่สามารถเปิดปิดได้ และถ้าสมมติว่ากรรมพันธุ์หรือว่าคนที่บ้านเป็นคนที่มีรูขุมขนกว้างอยู่แล้ว การใช้ครีมกระชับรูขุมขนจะไม่ช่วยทำให้รูขุมขนแคบลง ครีมพวกนี้จะไม่สามารถช่วยคุณได้ แต่ครีมพวกนี้อาจจะช่วยคุณได้ ถ้าสมมุติว่าตอนเด็กๆหรือว่าที่ผ่านมา คุณเป็นคนที่รูขุมขนค่อนข้างแคบแล้วนะตอนนี้อาจจะเป็นคนที่ผิวแห้งหรือว่าผิวมันขาดน้ำ พวกเซลล์ผิวแห้งเนี่ยแหละที่ทำให้รูขุมขนของเราดูกว้างขึ้น เพราะฉะนั้นการใช้ Moisturizer อาจจะช่วยได้ดีกว่า เพราะว่าช่วยให้ผิวมีความชุ่มชื้นมากขึ้น พวกเซลล์ผิวแห้งๆที่จะมาเกาะอยู่บนรูขุมขนนะก็จะน้อยลง และอีกอย่างหนึ่งที่จะช่วยได้ก็คือการสครับผิว เพราะว่าการสครับผิวจะช่วยให้เซลล์ผิวตายๆแล้วมันออกไปนอกผิว เพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วรูขุมขนก็จะดูจางลงแต่สิ่งที่จะไม่ช่วยก็คือ ครีมกระชับรูขุมขนนั่นเอง เพราะฉะนั้นสรุปให้ฟังอีกที ครีมทั้งหมด 6 ตัวที่ไม่ควรลงทุนแพงด้วยประการทั้งปวงมีต่อไปนี้ ข้อ 1 ก็คือ cleanser หรือว่าโฟมล้างหน้าแพงๆ ข้อที่ 2 ก็คือพวก anti aging ที่เป็นกระแสสังคมทั้งหลาย ข้อที่ 3 กันแดดที่แพงจนเกินไป ข้อที่ 4 ก็คือครีมลดกระชับสัดส่วน ข้อที่ 5 คือครีมลดรอยแตกของผิวหรือว่าพวก stretch mark และข้อสุดท้ายข้อที่ 6 ก็คือครีมลดกระชับรูขุมขน ทั้ง 6 ตัวนี้ถือว่าเป็นครีมหรือว่าสกินแคร์ที่มีการทำการตลาดค่อนข้างสูง มีการใช้คำให้โดนเพื่อให้จูงใจเพื่อให้คนมาซื้อ แต่พอเอาเข้าจริงๆแล้วด้วยประสิทธิภาพหรือว่าการเห็นผลที่ควรจะเป็นมันไม่ได้ดีเท่าที่ควร เพราะฉะนั้นคลิปที่รักทำมาในวันนี้ก็เพื่อให้ทุกคนรู้เท่าทันการตลาดและไม่ตกเป็นเหยื่ออีกต่อไป